รุ่นนี้มันต้องแสดงให้เด็กเห็นว่าการจะมาเล่นตัวจริงตัวปลอมเนี่ยมันต้องดูจาก
คนที่ไม่ไว้ใจใครคือใครแล้วรู้ไหมตอนนี้นะ
วิลลี่
วิลลี่ไม่ช็อต
เนี่ยเริ่มระแวงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยิ้มสวยยิ้มสวยโฆษณายาสีฟัน
พี่วิลลี่เหมือนพวกฝรั่งไม่เต็ม
ฝรั่ง
ไม่เต็มเลย
เอาล่ะน้าพวง
ทาฟันผมเลยเถอะ
น้าพวง
ครับ
พาใครมาพาใครมา
ที่เป็นเพื่อนผมที่ปรึกษาเรื่องรถเลยฮะ ครับพี่
เรื่องรถนี่หมายถึง
ทำไมรถ
หมายความว่าอะไร
คือผมอยากจะได้รถหรือว่ารถเป็นอะไรเนี่ยต้องปรึกษาเขาเลยผมมีรถอยู่ที่บ้านที่แรกก็2 คันแล้วต่อมาก็ซื้ออีก38 คันแล้วก็ ขายไปอีก25 คัน270 คันแล้วก็
ที่บ้านไปอู่แท็กซี่เหรอหรืออะไร บ้าเยอะเกินไป
ให้เขาพูดไปเยอะๆเดี๋ยวภาษีก็มาตามให้ไง
เป็นคนชอบเล่นรถ ชอบเล่นรถ
ไม่ชอบเล่นรถหรอกแต่ว่า เราไม่ค่อยเป็นรถไงเราก็เลยหาเพื่อนที่มัน
ไม่มีความรู้
เก่งเรื่อง
เราอยากหาคนที่มีความรู้
มีความรู้
ไอ้เพื่อนคนนี้เคยช่วยเหลือเราไหมเรื่องรถ
เรื่องรถเรื่องอะไรมันเคยเอารถผมไปซ่อมนะมันรถมันเก่าแล้วก็รถมันไปชนแล้วเครื่องมันเสียหมดพังหมด
อู่เรียกมา
เป็นแสน
คนนี้ไปเจรจาให้
ไอ้นี่ก็บอกว่าเอางี้ดีกว่าคุณมีหน้าที่ทำมีหน้าที่ประกอบคุณรื้อออกมาผ่าเครื่องออกมาแล้วอะไรต้องการเท่าไหร่อะไรบ้างเดี๋ยวผมจัดการเอง
เพื่อนคนนี้
ไปหาอะไรให้
เหลือเท่าไหร่จากแสน
เหลือ 20,000 กว่าบาท รถไอ้ฮอนด้าคูเป้ นานแล้ว
จาก
แสนกว่า
แสนลดเลย 20,000
20,000 กว่าบาทพี่
เขาไปซื้อหรือเขาไปขโมยคันอื่นมา
มันเก่งมีเพื่อน
คือสายแวดวงเขาเยอะ
ครับแวดวงก็เยอะมันซื้อรับซื้อรถซื้อมาขายไปอะไรเงี้ย
ชื่ออะไร
ชื่อตุ๋ย
ชื่อก็แบบไว้ใจได้ไม่ได้แล้วเนี่ย
คุณตุ๋ยผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถ
ครับ
ไปพบกับคุณตุ๋ยเซียนรถครับ
เซียนรถ บ้านเซียนรถนะผมว่านะ ผมรู้แล้วคบกันเพราะอะไร
ตัดผมร้านเดียวกัน
พี่ตุ๋ยอ้าว
รู้จักกันเหรอ
เฮ้ย
ฟันเนี่ยฟัน
โดนไปหลายซี่เลยเว้ย
มาเล่น
อันนี้รอฟันแท้ขึ้นครับ
รอฟันแท้ขึ้นโอ้โหฟันแท้ยังไม่ขึ้นยังขึ้นไม่ครบ
ไม่ใช่ครับชาติหน้าครับ
ชาติหน้า ฟันแท้นี่หลุดไปเพราะอะไรอันนี้หลุดไปเพราะอะไร
เมียตบครับ
โอ้โห เมียหนักขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้มารู้จักน้าพวงเขาได้ไง
ไป ถ่ายละครครับพาแฟนไปเข้าฉากแฟนเป็นเอ็กซ์ต้า
อ๋อแฟนพี่เป็นเอ็กซ์ต้า
แล้วปรากฏว่าเจอน้าพวงเราชอบเขาอยู่แล้วสายฉ่อย
อ๋อเราสายอย่างนั้นพี่เป็นคนจังหวัดอะไรนี่
พี่โลก
สายชอย
คนพิษโลก
เช้าไม่ชอย
ใช่ไม่ใช่ มาเส้นทาง
ไม่เกี่ยว
เวลา
เล่นกันอย่างนี้เลย
เมื่อกี้ผมใส่หน้า สายชอยพี่เป็นคนพิษโลก
ครับ
อ๋อแต่ว่าชอบ
สุโขทัย
เหรอ
ครับผมก็แอบมองเฮ้ยน้าพวงมาเว้ยอยากได้ถ่ายรูปเจอหน้ากัน
ครับ
ผมปีเข้าไปเลยตกใจเห็นผมเฮ้ยผมบอกน้าพวงสวัสดีครับ
ครับ
อยากได้ถ่ายรูปหน่อยชอบ
อ๋อเขาต้องตกใจนะถ้าเรามาดักขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ
ก็หัวก็ใจหามก็ไอ้ทำแล้วก็ตกใจหรือเปล่า
ใช่
หน้าตาเราก็ดีไม่
หน้าตาเราดี หน้าตาเราโอเคใช่ไหมแต่เราหัวโล้นแล้วมีเข่าอย่างนี้มันจะตกใจนึกว่าพวกเซียนพระหรือเปล่า
ก็เลย
อ๋อพี่ก็เจอเขา
ครับ
แล้วไงคุยกับเขา
ก็เลยขอถ่ายรูปแล้วก็เรียกคุยกัน เขาถามว่ามาทำอะไรบอกว่าอ๋อพาเมียมาเข้าฉาก เอาแล้วไม่เล่นเขาเลยบอกไม่จะเล่น บอกขายรถยนต์มือสองว่างี้
เอาเลยแนะนำ
บอกเฮ้ย อยากให้ลูกเป็นว่าทีนี้ด้วยสำเนียงพูดไป เอ๊ะน้าพวงคนจังหวัดไหนเนี่ย
ทำไมเกี่ยวด้วยฮะสำเนียง
สำเนียงคล้ายๆพูดคล้ายๆ
ทำไมน้าพวงทำไม
คนสุโขทัยไง
แล้วไง
คน
พอคุยกัน
อยู่พิโลกครับ
เฮ้ยคนแถวบ้านนี่หว่า
แม่
อ๋อ
ถามอายุ
คุยง่ายเลย
พี่ระหว่างพี่คุยอยู่นะ
ครับ
หน้าไอ้สี่คนทุกคนมีเขียนที่หน้าว่าไม่เชื่อ โดยเฉพาะไอ้เฟิร์น
แล้วแต่นะแล้วแต่นะ
เดี๋ยวผมถามเรื่องหนึ่ง
ครับ
เมื่อกี้ก็บอกว่ารถเขาเสียอะไรใดๆอ่ะ เขาไปซ่อมอ่ะอู่แสน
อ๋อครับครับ
พี่ไปต่อเหลือ20,000
ทำไมมันเหลือ20,000
ไม่ใช่
จัดเหลือ20,000อ่ะ
พี่หนูครับคือ เขาบอกว่าไอ้ตุ๋ยรถชนเมื่อคืนนี้ว่าบอกพังเยอะเลย บอกเข้าอู่ไปตี120,000ว่างี้
นี่
ผมบอก อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูให้ผมก็ถามมาแล้วอู่ที่เข้าไปเนี่ยรู้จักกับเขาหรือไงบอก
ครับ
ไม่รู้จัก
นี่ไง
อ้าว แล้วเข้าไปได้ไงบอกก็มันใกล้ที่เกิด
ไกล มันรถมันพังแล้วพี่ให้ไปลากไปไหนอ่ะ
เสร็จปุ๊บผมก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูให้
ครับ
ปรากฏว่ามันเสียหายไม่มากพี่กิ๊ก
อ๋อที่เขาคิดว่าเสียเยอะ
ครับ
จริงๆเสียไม่เยอะหรอก
เขาตีคือเขาไม่รู้เรื่อง เขาตีราคาซ่อมมา120,000
ไม่รู้เรื่องกับโง่สองอย่าง
คล้ายๆกันครับ
เพื่อนเราอยู่ฝั่งไหนเพื่อนเราอยู่ฝั่งไหน
อันนี้เราฝั่งไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องฝั่งไม่รู้เรื่อง
นี่เขาบอกนะเขาบอก
เราไม่โง่หรอก
ไม่โง่เขาไม่ได้บอกนะผมโง่มันมีเส้นมันบางกั้นเราต้องแยกให้ชัดเจนโอเคแล้วไง
ก็ผมก็เลยไปคุย
รถเพื่อนนี่
ไม่ถึง120,000
ไม่ใช่ครับผมก็เลยสั่งว่าเอางี้ลูกพี่คิดค่าแรงมาอย่างเดียว ที่เหลือผมจัดการเอง
โอเค
เขาก็ต้องยอม
ครับเอาแล้วค่าอะไรอะพี่
เดี๋ยวผมจัดการไงครับ
ฟรีแล้วพี่เอาอะไรฟรีมาจาก
ไม่ใช่ครับก็คือซื้อจากร้านเพื่อนๆค่าอะไรประมาณ 30,000 กว่าบาทครับ
ก็ถูกลงเยอะ
ก็เหลือ 50,000
ครับใช่ครับ
ลดไป 70,000ฮะ
ครับ นี่เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงเรื่องจริงโอเค
นอกจากเกี่ยวกับเรื่องรถแล้วเห็นบอกว่าไปไหนมาไหนด้วยกัน
ครับบางทีไปไกลๆก็ให้มันขับรถให้
ครับ
บางทีไปถ่าย
เป็นห่วงเขาครับ
ไกลๆ
เป็นห่วงเขาครับ
ช่วยดูแลเวลาเขาเหนื่อย
บางทีไปงานจะบวชอะ
ครับ
ไปจอดข้างเวทีปุ๊บมันจะลงมาเปิดประตูให้เราเงี้ยเราบอก
โอ้โหแบบเจ้านายอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ทำไมล่ะเราเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้
ก็ ทำอะไรก็ได้ครับพี่ดูให้เพื่อนผมดูดีที่สุดครับ
โอ้
เล่นบทคนรถเลยลงมาเปิดประตูให้พี่
ไม่ใช่เราแบบชิวๆเพื่อนอะไร
โอ้โหชิว
มีครั้งหนึ่งอันนี้ครับพวกศิลปินต้องฟังเลยครับมีครั้งหนึ่งนั่งกินข้าวอยู่กับไอ้พวง
คน
เมื่อกี้ยังดูดีอยู่เลยอ่ะ พี่ตุ๋ยเมื่อกี้เขาดูดีมากเลย
ทุกคนนับถือมากเลยทุกคนเป็นศิลปินฟังไว้ไอ้พวงเนี่ย
ราคาตกเลย
ถอดเสื้อดีกว่า
คนจะมาขอถ่ายรูปแต่ยืนมาแล้วมาชี้อย่างเงี้ย
ว่า
ชี้นี่ไงตลกนี่ไงตลก ผมก็มอง จะถ่ายก็ถ่าย
นี่
ถ้าเคืองแล้วนี่เพื่อน
นี่
แล้วเวลาไปคอนเสิร์ตคนชอบถ่ายรูป
ครับ
จะกลับบ้าน เพื่อนผมเหนื่อย ถ่ายรูป ผมบอกโทษครับ
นี่
ไม่ได้จะกลับบ้าน
บริการ
ไม่ได้ครับแล้วไปเลยอย่างนี้ บอดี้การ์ดมีใครจะถามอะไรไหมครับ
มีไหม
ถามค่ะ
เอาเชิญ
ทรงผมทรงนี้ใครตัดก่อนแล้วใครตัดตาม
เขาไม่ได้ตัดมันเป็นเองไอ้บ้าธรรมชาติ
ต้องมีแฟชั่นบ้างแหละ
นี่โล่งใจนะ
ยังไงคะ
ที่คำถามเป็นแบบเนี้ยครับทีแรกกังวลว่าถ้าเกิดถามบอกน้าตุ๋ยชอบเฟิร์นหรือเปล่าลำบากใจแย่
เดี๋ยวเพิ่งถามให้เวลาเฟิร์นแป๊บนึงจะอ้วกก็เชิญลูก
ไม่อ้วกไม่อ้วกโอเคค่ะ
ถามสองอันได้ไหมอ่ะ
ได้
อันหนึ่งก่อน
เอาของพี่ไปเลยเอาของพี่พี่ไม่มี
เมื่อกี้วิลลี่ก็ไม่ถาม เมื่อกี้วิลลี่ก็ไม่ยอมถามเห็นไหมล่ะ
รู้จักกันนานหรือยังจากละครเรื่องอะไรอะคะ
แม่แตงร่มใบครับ
แม่แตงร่มใบ
แม่แตงร่มใบ
แล้วก็แต่งตัวเนี่ยอีกข้อหนึ่งใช่ไหมของพี่วิลลี่นะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ใช้สิทธิ์ไว้
แก้
ใช้สิทธิ์ไว้
แก้เอา
น้องจะแต่งงานน้องจะแต่งงาน
ถามครับถามเลยครับ
แต่งตัวนี่คือเป็นความชอบส่วนตัวหรือว่าภรรยาหรือว่าน้าพวงหรือ
เรื่องไหนอะเสื้อเกง
เสื้อผ้านาฬิกา
คุณแค่ถามน้าพวงที่ถามผม
ถามน้าตุ๋ย
คือเมียอายุน้อยครับ
ว่าเรามีภรรยาอายุน้อยเราก็เลยต้องแบบวัยรุ่นนิดนึง
วัยรุ่นนิดนึง
ก็มันก็เป็น ปัญหา เพราะว่าเขาอายุน้อยผมอายุเยอะใช่ไหมครับมันก็เป็นปัญหาเรื่องวัยแต่ว่าความต่างระหว่างวัยไม่อาจห้ามหัวใจระหว่างเราครับ
โอ้ยสุด
วิลลี่ไม่ถามใช่ไหม
ไม่ถามเอาเลย
เอาละครับผู้ชายคนนี้คือน้าตุ๋ยเพื่อนของน้าพวงที่ปรึกษาเกี่ยวกับทางด้านรถตัวจริงหรือสับขาหลอกครับ
พี่วิลลี่ตอนนี้โดยเฉพาะจริงพี่วิลลี่
น่ากลัวที่สุดอันเนี้ย
ยกครับ
ตอบว่า
เอ้า
สับขาหลอกอีกหนึ่งคน
ทำไมอ่ะพี่แก้ม
ทำไมอ่ะพี่แก้ม
ทำไม
ยกผิดป้ายเหรอ
ไม่ผิดป้าย
ไม่ผิดป้ายเขาคิดว่าเขาสับขาหลอกทำไมถึงหนูคิดว่าสับขาหลอก
อยากโดนทาฟันดำเหรอ
เดี๋ยวกันไปแช่งเขาแกจะโดนก็ได้
โดนสามคน
อ๋อตะกี้แก้มถืออย่างนี้เหรอ
ใช่
อยู่ด้วยกันเหรอเพราะพี่พอยกขึ้นมาปุ๊บพอของพี่เขียวปุ๊บพี่มองไปโอ้โหใช่เขียวหมดเลยอ๋อไม่ใช่ว่ามันสองสาย
ไม่รู้แค่มีความรู้สึกว่าแบบสนิทไปอ่ะ
สนิทไป
เหมือน
ของ
ที่เราเล่นเมื่อกี้
เหมือนของตัวเองเมื่อกี้
เหมือนที่เราเล่นเมื่อกี้
ของตัวเองเมื่อกี้นี้
คิดเยอะ
คนบ้าเลยตอบพลิ้วถามโอ้โหตอบเป็นปิงปองเลยนะส่งไปพวกโต้กลับส่งไปโต้กลับไม่มีวืดเลยเว้ย
แต่ก็ดูแบบเล่นไม่รู้อ่ะอาจจะคิดเยอะเอาเป็นว่าคนชื่อตุ๋ยไม่น่าใช่แบบนี้ค่ะ
อ้าวพวกจริงอะไรทำไม
พวกจริงเอาพี่วิลลี่ก่อนทำไมดีใจนักหนาคุณโอ้มันดีใจ
ไม่อยากโดนคนเดียว
ไม่อยากโดนคนเดียว
ทุกคน
ถ้าโดนเป็นกลุ่มไม่ว่ากัน แต่ถามบอกว่าทำไมถึงรู้สึกว่าเขาเป็นตัวจริงเพราะว่าการที่ความสนิท
ครับ
ผมดูว่าคือเขาพูดด้วยความจริงใจแล้วเขาเล่าเรื่องมาเนี่ยเขาเล่าด้วยเห็นภาพอะในตาเขาบอกอยู่ว่าอ๋อเนี่ยก็เอาอย่างนั้นเหมาแล้วกันค่าซ่อม 20,000 เดี๋ยวที่เหลืออะไร
จริงใจ
ดูจริงใจ
สนิทสนม
ใช่
คนที่แล้วล่ะ
คนที่แล้วก็ดูแบบนี้เหมือนกัน ก็ดูแบบนี้
นี่เลยอันครับรู้สึกไงครับที่ยกเหมือนพี่วิลลี่ครั้งนี้
รู้สึกน่าจะโดนเหมือนกัน
ทำไมไม่มั่นใจพี่วิลลี่เหรอ
คือตอนแรกเนี่ยออกมาเนี่ยนึกว่าน่าจะเป็นแบบเตรียมกันแต่พอมาเหมือนเขาสนิทแล้วเหมือนเวลาเขาเล่าอ่ะตาเขาแบบมีประกายว่ามันคือเรื่องที่มีอยู่จริงในสมองอะไร
การเล่าของเขา
ใช่แล้วดูจากทรงผมลักษณะท่าทางเสื้อผงเสื้อผ้า
เดี๋ยวนี้โรงเรียนการแสดงอาจจะเยอะ
อย่างเดียวที่ระแวงเลยนะพี่คือการแต่งตัวที่เขาเหมือนกันมาก
นั่นแหละนี่
โอเคนี่คิดว่าดูจากรูปร่างหน้าตานะการพูดจานะเฟิร์น
สำหรับเฟิร์นเนี่ยเรื่องที่เขาเล่าเฟิร์นไม่ได้ฟังเลยนะเฟิร์นสามารถตอบได้ตั้งแต่เขาใส่กันแล้วนะ
คือถ้าคนไม่สนิทกัน
จะบ้าเหรอใครจะไปฟิตจมูกใส่กันเนี่ยเขาทำเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยอันแรกอะนะ
เขาอยู่ดีเขาแบบโอ้โหโทษนะ
แต่ไม่เห็นแววตาน้าพวงใช่ไหมพอเขาฟึด
งงจากนั้นมามันก็เข้าเขามาตลอดตลอดตลอดไม่ว่าจะเป็นการตอบอะไรก็ตามแต่
ดีนะที่เข้าเขาถ้าเข้าเราแย่เลยนะ
ลักษณะลุงมันจะเอาจริงเว้ย เอ๊ะว่ะเฮ้ย
โอเคมาถามน้าพวงครับคนนี้คือน้าตุ๋ยผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถปรึกษาเรื่องรถให้น้าพวงจริงหรือสับขาหลอกครับ ตอบว่า
จริงครับ
มาดีๆแล้วไปเปลี่ยนแป๊บเดียวตอนหลังแน่เลย
พี่ก็คุยกับหนูดีอยู่แล้วอ่ะ
มาก็เห็นคุยกันสองคนนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอ่ะ
ถ้าหนูตอบจริงคนนี้น้าพวงไป
โดนเลยนะ
น้าพวงโดนเลยนะน้าพวงโดนเลยนะ
เอาสีทาบ้านเลย
ว้ายถามบัตรแค่นั้นทำไมไม่เปลี่ยนใจตอนหลังนะเพราะอะไร
เหมือนแบบสไตล์การแต่งตัว
มันเหมือนกันไป
ไม่น่าคิดมาก
เห็นเสื้อข้างในอะไร
คิดมากไป
ใช่คิดเยอะเพราะว่าตัวเองเล่นไปเยอะไง
ไม่คิดถึงของตัวเองไงโอ้โหเราเตรียมไว้อย่างนี้
เราเล่นเยอะ
ไอ้นี่ต้องเตรียมเหมือนเราแน่
ไอ้พวกนี้พอเขาเฉลยดีใจไม่เกรงใจนางงาม ขอโทษดีใจกันนางงาม นางงามอยู่เนี่ย
ใช่สิ
พี่เห็นบอกว่าเป็นคนที่เขียนกลอนเก่งด้วยเหรอ เขาบอกว่าเป็นคนที่เขียนกลอนเก่งมาก
ไม่เขียนเก่งหรอกเวลามันจะร้อง ไหนแล้วพี่โอ้พี่ก็เล่น
อย่างนี้ครับ
อ้าวมึงไม่เขียนหนังสือหัวลงเลย
โอ้กว่าจะได้อ่านกัน
อันนี้เขียนให้วันเกิดเขาครับ
วันเกิดเขา
ครับ
วันเกิดพวง
ผ่านมาแล้ว
วันเกิดพวงผ่านมาแล้ว18 เมษายน
ยาวมากเลยอ่ะ
วันเกิดคน เพราะว่ามันเป็นวันพอดีไง18 เมษายนวันเกิดคนดีของโลกไม่เคยโศกหรือลำเค็ญเป็นนิสัย แข็งแกร่งดังโกไลแอทเก่งเกินใคร
โอ้ยักษ์โกไลแอท
แซมสันนั้นไซ แข็งน้อยกว่าบ้าจริงๆ เต็ม58ย่าง59อ้าวงั้นเหรอ เพราะนี่คือยอดมนุษย์สุดสงสัยร้องเพลงฉ่อยแสนไพเราะสนอใจไม่มีใครไม่รู้จักและรักพวก นี่ตัวจริงนะ
ตัวจริงครับ
ตัวจริง
คุณตุ๋ยเป็นเซียนเรื่องรถด้วยนะครับคุณวีรชาติด้วงหวาครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่ตุ๋ยมากครับ
ขอบคุณมากมาร่วมรายการกับเราสนุกสนานมากเลย
โอ้
ใครโดนบ้างเอ่ย
คนเดียวคนเดียว
โอ้นักห้ามโดนจะได้ จาน
เห็นแก่
ถ้าหนูโดนหนูขอทั้งแถบเลยได้ป่ะ
ว่าที่เจ้าบ่าวเขาดูอยู่
ถ้าหนูโดนหนูขอทั้งแถบ
เฟิร์นจะโดนได้ไง
หนูอยากเป็นใหม่ดาวิกา
จำตั้งแต่ไม่ได้
อ๋อทำนั้น